แห่ทุกคนรู้กันไหมว่าที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเคยมีภารกิจตามหากอซิลล่าตัวจริงมาแล้วค่ะ เขาว่ากันว่าอยู่ที่ขั้วโลกใต้แหละ สวัสดีค่ะวิจัย Channel Point View ค่ะ พูดถึงกอซิลล่าพูดถึงไคจูตัวประหลาดใหญ่ๆต่างๆเนี่ยนะคะ ปกติแล้วเราก็นึกถึงหนังนึกถึงการ์ตูนนึกถึงแอนิเมชันนึกถึงใดๆที่มันไม่ใช่โลกความจริงใช่ไหมแต่ทุกคนรู้ไหมว่ายุคหนึ่งในประวัติศาสตร์เนี่ยเขาเคยมีคนเชื่อกันเป็นจริงเป็นจังเลยค่ะว่ามันมีสิ่งมีชีวิตเหล่านี้อาศัยอยู่สักที่หนึ่งในโลกของเรานะคะ แล้วก็มีแบบหลักวิทยาศาสตร์พิสูจน์กันจริงจังมากเลยนะถึงขนาดที่ยุคนึงเนี่ยนะคะรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเคยอนุมัติให้มีโครงการไปตามหาตัวพวกนี้แบบจริงจังเลยค่ะว่าแต่ยุคนั้นเนี่ยเขาเชื่อว่าตัวพวกนี้มันอยู่ที่ไหนทำไมถึงเชื่อขนาดนั้นแล้วออกไปตามหาแล้วเป็นยังไงบ้างวันนี้วิวเก็บรวบรวมมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลย ใครที่ติดตามจักรวาลไคจูก็อดซิลล่าคองต่างๆเนี่ยนะคะน่าจะมีคำถามนึงค่ะที่ดูไปแล้วก็สงสัยไปว่าเฮ้ยไอตัวพวกนี้มันตัวใหญ่มากเลยนะทำไมอยู่ดีๆเดี๋ยวมันก็โผล่ขึ้นมาตรงนั้นของโลกได้เดี๋ยวก็โผล่ตรงนี้ของโลกได้เวลาที่มันจะไปถล่มเมืองเมืองนี้มันไม่ต้องแบบว่าเก็บข้าวเก็บของแล้วเดินทางไปที่เมืองนี้ให้คนเห็นตลอดทางหรอใช่ไหมคะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีคนพยายามจะตั้งทฤษฎีกันค่ะว่าสาเหตุที่มันไปโผล่ตรงนั้นตรงนี้ได้แล้วคนไม่รู้เนี่ยนะไม่ใช่ว่ามันวาร์ปแต่มันใช้วิธีว่าลงไปในพื้นที่ใต้โลกนะคะแล้วก็โผล่ขึ้นมาอีกที่นึงค่ะเพราะถ้าเอาตามทฤษฎีนี้นะเขาบอกว่าใต้พื้นดินที่เราเหยียบๆกันอยู่เนี่ยจริงๆแล้วมันมีช่องกลวงๆใหญ่ๆนะคะในทรงกลมของโลกเนี่ยซึ่งมันมีไอตัวพวกเนี้ยตัวไคจูตัวสัตว์ประหลาดตัวอะไรต่างๆอาศัยอยู่ดังนั้นเวลาที่มันจะไปโผล่ที่ไหนมันก็แค่ลงไปในช่องว่างนั้นแล้วก็โผล่ขึ้นมาในที่นึงค่ะประเด็นคือความเชื่อเนี้ยมันไม่ใช่ว่าเขานั่งแล้วเขาก็จินตนาการขึ้นมาจากอากาศธาตุนะคะแต่มันเป็นสิ่งที่มีมนุษย์เราเนี่ยเชื่อกันจริงๆตั้งทฤษฎีกันจริงจังมีการพยายามพิสูจน์กันจริงจังนะคะในยุคนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นหลักการทางวิทยาศาสตร์เป็นอะไรจริงจังเลยด้วยค่ะเดี๋ยววันนี้วิวเล่าทฤษฎีนี้ให้ฟังนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นค่ะต้องบอกว่าตั้งแต่อดีตนะคะถ้าเราไปดูในศาสนาต่างๆเราจะสังเกตแล้วค่ะว่าจริงๆแล้วแทบจะทุกศาสนาเนี่ยก็พูดถึงช่องว่างใต้โลกกันทั้งนั้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธในไตรภงไตรภูมิพระร่วงเราก็พูดถึงนรกที่อยู่ใต้ดินใช่ไหมศาสนาฮินดูก็พูดถึงเหมือนกันข้ามไปที่ยิวเขาก็มีเชโฮชาวกรีกโรมันเขาก็มี underworld คิดดูสิคะว่าหลายต่อหลายศาสนาเนี่ยพูดตรงกันทั้งนั้นเลยว่าใต้พื้นดินใต้เท้าของเราอ่ะมันมีช่องว่างอะไรบางอย่างอยู่นะแต่ใดๆก็ตามอันนั้นน่ะมันเป็นความเชื่อเกินไปใช่ไหมคะมันไม่รู้จะพิสูจน์ยังไงดังนั้น fast forward มาหลักพันปีค่ะมาในสมัยที่เราเริ่มรู้จักกับวิทยาศาสตร์และเริ่มแบบว่ามีทฤษฎีต่างๆต้องมีการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์นะเราจะถือว่าจริงทฤษฎีที่เราจะคุยกันในวันนี้มันถือกำเนิดขึ้นในยุคสมัยแห่งวิทยาศาสตร์นี่แหละค่ะและคนแรกๆเลยนะคะที่ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับทฤษฎีนี้ขึ้นมาว่าเฮ้ยภายใต้โลกของเราเนี่ยมันอาจจะกลวงมันอาจจะเป็นพื้นที่ว่างๆที่ทำให้มีอะไรไปอยู่ได้เนี่ยนะก็คือเอ็ดมันฮัลเล่ค่ะฮัลเล่คนที่เป็นชื่อของดาวหางฮัลเล่คนที่เป็นคนคำนวณเรื่องดวงดาวเรื่องอะไรต่างๆนั่นแหละทีนี้ถามว่าอยู่ดีๆคุณฮัลเล่เขาไปเกิดพุทธิปัญญาอะไรคิดเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะมันก็ไปเกี่ยวข้องกับคลิปสงครามแคลคูลัสที่วิวเล่าไปเมื่อไม่นานมานี้นี่แหละคือในนั้นอะวิวเล่าไปว่าเซอร์ไอแซคนิวตันเขาไม่มีตังค์พิมพ์หนังสือใช่ไหมเรื่องทฤษฎีแรงโน้มถ่วงเรื่องนู่นเรื่องนี้ของเขาทีเนี้ยเอ็ดมันฮัลเล่เป็นคนที่ไปคุยไปเจรจาจนเขาได้ทุนแล้วก็ได้พิมพ์หนังสือ Principia เป็นที่มาของแบบกฎนิวตงนิวตันอะไรต่างๆนะคะ ทีเนี้ยสมการของนิวตันมันพูดถึงแรงดึงดูดใช่ปะมันก็จะพูดถึงตัวแปรต่างๆที่ทำให้แบบแรงดึงดูดมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นมวลเป็นความหนาแน่นเป็นนู่นเป็นนี่นะคะฮัลเล่ในฐานะคนให้ทุนน่ะเขามีเหรอเขาจะไม่ใช้ใช่ปะเขาก็ไปเอาสมการนี้มาลองคำนวณดูว่าอุ๊ยนี่มวลของโลกเป็นแบบนี้ดวงจันทร์เป็นแบบนั้นแรงโน้มถ่วงมันต้องแบบนั้นแบบนี้คำนวณไปคำนวณมาเขาเอ๊ะค่ะประมาณว่ามันเป็นไปไม่ได้อะตัวเลขมันไม่ถูกทำไมอะคือในยุคสมัยก่อนฮัลเล่เนี่ยนะคะเราเชื่อว่าโลกเนี่ยเป็นทรงกลมแล้วก็เป็นทรงกลมที่มันตันเหมือนกับดวงจันทร์นะคะซึ่งพอเขาคำนวณออกมาเขางงค่ะว่าตัวเลขมันผิดเพี้ยนคือดวงจันทร์เนี่ยถ้ามันเป็นทรงกลมที่ตันเหมือนกันอะทำไมตัวเลขมันไม่ได้บอกแบบนั้นอะมันบอกว่าใต้โลกเนี่ยมันต้องมีอะไรบางอย่างที่เป็นช่องว่างที่มันไม่ได้หนาแน่นขนาดเท่าดวงจันทร์น่ะแล้วพอยิ่งไปคำนวณสมบัติทางแม่เหล็กของโลกเนี่ยนะคะก็ยิ่งงงใหญ่ค่ะว่าเฮ้ยสนามแม่เหล็กของโลกนี่มันเปลี่ยนทิศทางแบบแปลกๆแบบที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้เลยนะถ้าโลกเนี่ยเป็นทรงกลมที่มันตันจริงดังนั้นเนี่ยนะคะในปี หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสอง ค่ะหลังจากที่ใคร่ครวญอะไรต่างๆแล้วเขาก็เลยเสนอทฤษฎีออกมานะคะบอกว่าจริงๆแล้วโลกของเราเนี่ยไม่ใช่ทรงกลมตันแต่ว่าโลกของเราเนี่ยเป็นทรงกลมที่มีโครงแข็งๆลงไปอีกสี่ชั้นนะคะแล้วระหว่างนั้นเนี่ยก็จะเป็นช่องว่างกลวงๆแต่ละชั้นก็จะแบบมีสนามแม่เหล็กของตัวเองซึ่งความหนาแน่นในสมการที่แปลกๆกับชั้นแม่เหล็กที่มันแปลกๆเนี่ยมันก็อธิบายได้ด้วยสิ่งนี้แหละเพราะว่ามันไม่ได้ตันไงมันกลวงซึ่งพอคนระดับฮัลเล่เสนอมาแบบนี้มีทฤษฎีมีสมการรองรับแบบนี้ฟังดูน่าเชื่อถือแบบนี้คนในสมัยนั้นนะคะก็เชื่อฮัลเล่กันรัวๆๆเลยค่ะทีนี้เนี่ยนะคะปรากฏว่ามันก็มีคนดังอีกคนนึงค่ะมาทำให้ทฤษฎีเนี่ยขยายต่อโดยไม่ได้ตั้งใจนะคะคนคนนั้นก็คือออยเลอร์นั่นเองค่ะซึ่งหลายคนที่เรียนเลขจะคุ้นๆกับชื่อออยเลอร์เขาคือคนที่คิดแผนภาพเวนออยเลอร์ที่เป็นแบบวงกลมซ้อนๆกันแบบ inter ส่ง intersect คนนั้นนี่แหละค่ะคือออยเลอร์เนี่ยจริงๆเขาไม่ได้ตั้งใจจะแบบประสานต่อทฤษฎีนี้อะไรเลยนะแต่ว่าเขาเขียนจดหมายคุยกับสาวเขาคุยเรื่องฟิสิกส์เรื่องเลขกันโรแมนติกเนาะในสมัยนั้นน่ะมันมีปัญหาปัญหาหนึ่งที่คนแบบเหมือนสร้างกันขึ้นมาถามว่าคนเราอ่ะรู้แล้วใช่ไหมว่าโลกมันกลมทีเนี้ยเขาก็คิดว่างั้นแปลว่าคนสองฝั่งของโลกนี่ก็สามารถขุดดินทะลุหากันได้สิแต่ประเด็นก็คือในเมื่อมันอยู่สองฝั่งของโลกฝั่งนี้เขาบอกว่าขุดลงฝั่งนี้ก็บอกว่าขุดลงแล้วทิศลงมันคือทิศไหนกันแน่ซึ่งสำหรับออยเลอร์เนี่ยเขาก็พยายามอธิบายนะด้วยแรงโน้มถ่วงด้วยอะไรบอกว่ามันก็ลงทั้งคู่นั่นแหละคือตรงที่มันเป็นจุดต่ำสุดมันไม่ใช่อีกด้านหนึ่งของโลกแต่มันคือแกนกลางโลกต่างหากดังนั้นฝั่งนี้ก็ลงไปหาแกนกลางโลกฝั่งนี้ก็ลงไปหาแกนกลางโลกแบบนี้นะคะซึ่งเขาก็พยายามจะอธิบายด้วยทฤษฎีแรงโน้มถ่วงอะไรประมาณว่าเนี่ยตรงกลางมันเป็นจุดที่แรงโน้มถ่วงสมดุลมันเลยนู่นนี่เอาเป็นว่าอธิบายแบบจริงจังเลยนะแต่คนน่ะไปอ่านอันเนี้ยแล้วเหมือนไม่เข้าใจแล้วเหมือนไม่ get เราคิดไปเองประมาณว่าเฮ้ยในโลกเนี่ยพอขุดลงไปมันจะมีพื้นที่ที่เป็นระบบสมดุลในตัวเองคือสำหรับออยเลอร์มันคือระบบแบบระบบแรงโน้มถ่วงแรงดึงดูดสมดุลอะไรที่มันทำให้แรงมันเข้าสู่ศูนย์กลางนะคะแต่สำหรับคนที่อ่านเขาบอกว่าระบบสมดุลแปลว่ามันมี environment ของตัวเองมันเหมือนแบบบนผิวโลกเลยมันเป็นอีกพื้นที่หนึ่งซึ่งสามารถมีอะไรอยู่ในนั้นได้มีพระอาทิตย์ของตัวเองมีพระจันทร์ของตัวเองแล้วก็คิดต่อกันไปใหญ่เลยนะคะแบบเฮ้ยแปลว่าในนั้นมันต้องมีสิ่งมีชีวิตของตัวเองมีนั่นมีนี่อยู่ก็คือไปไปเรื่อยแล้วไปเรื่อยไกลเลยนะซึ่งเราฟังในสมัยเนี้ยเราจะรู้สึกว่านี่คือไปเรื่อยไปไกลแต่ รู้ไหมว่าสมัยนั้นมันยังไม่มีใครพิสูจน์ไงว่าใต้พื้นโลกคืออะไรแกนโลกคืออะไรแมกมงแมกมาอะไรเขายังไม่รู้จักด้วยซ้ำอ่ะเขารู้แค่ว่าก็นี่ก็คือโลกแล้วส่วนที่อยู่ในโลกก็คือบริเวณลึกลับที่เราไม่รู้ว่ามันมีอะไรจริงไม่จริงแล้วดูสิทฤษฎีที่เราตั้งๆกันอยู่เนี่ยมัน based on ความคิดของนักวิทยาศาสตร์ระดับแบบตำนานตั้งกี่คนกี่คนมันก็อารมณ์คล้ายๆกันที่ทุกวันนี้เราพยายามจินตนาการว่าส่วนลึกที่สุดของมหาสมุทรมีอะไรหรือว่าในขอบจักรวาลมีอะไรนะคะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ไงว่าตรงนั้นมันมีอะไรแต่ว่ามันก็มีทฤษฎีออกมาจากนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกจากอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดคนสมัยนั้นเขาก็อารมณ์นี้แหละเขาก็เชื่อเชื่อเชื่อกันทฤษฎีนี้ก็เลยแบบเป็นตุเป็นตะขึ้นมาเรื่อยๆนะคะทีเนี้ยด้วยความที่มันเป็นตุเป็นตะขึ้นมามากเรื่อยๆมันก็เริ่มมีคนเชื่อมากเรื่อยๆจนกระทั่งมันมีคนนึงค่ะชื่อว่าคุณจอห์นซิมจูเนียร์เขาอะเป็นคนที่คอยเดินทางไปตามมหาวิทยาลัยต่างๆไปบรรยายเรื่องทฤษฎีนี้แหละบรรยายไปบรรยายมาเหมือนแบบเขาคลิกในหัวประมาณว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าใต้พื้นโลกนี่มันมีช่องว่างของมันแปลว่าจริงๆมันต้องมีทางเข้าสิแล้วเขาก็จินตนาการที่ท่าไหนไม่รู้เขาก็คิดขึ้นมาได้ว่างั้นทางเข้ามันน่าจะเป็นบริเวณขั้วโลกนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณขั้วโลกใต้เพราะว่าสมัยนั้นน่ะมนุษย์เรายังไม่รู้จักทวีปแอนตาร์กติกาค่ะเรารู้แค่ว่าอ่ะโลกมันก็มีขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ขั้วโลกเหนือคือติดยุโรปยุโรปอะไรใช่ไหมส่วนฝั่งใต้เนี่ยเรารู้แค่ว่าไกลสุดที่รู้เนี่ยก็คืออ่ะแหลมๆของแอฟริกาจิ้มลงมาส่วนอีกฝั่งนึงก็มีออสเตรเลียมีนิวซีแลนด์เนี่ยไกลสุดแล้วมันไม่มีอะไรขั้วโลกใต้มันเป็นเวิ้งน้ำอันเวิ้งว้างว่างเปล่าและยังไม่มีใครไปสำรวจดังนั้นมันก็มีคนจินตนาการนะคะว่าในระหว่างทะเลเวิ้งว้างว่างเปล่าตรงขั้วโลกใต้นั้นถ้าเราไปสำรวจถูกจังหวะประตูนั้นมันจะเปิดออกแล้วเราจะสามารถเข้าไปสู่โลกใต้พิภพได้ไปเจอกับสิ่งมหัศจรรย์ต่างๆมากมายมันก็เริ่มมีคนอยากจะไปสำรวจและแต่ว่าการจะไปสำรวจขั้วโลกใต้อย่าลืมว่านี่เราไม่ได้พูดถึงในยุคปัจจุบันเราพูดถึงในปีแบบ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าๆมันต้องใช้งบประมาณมหาศาลต้องใช้เทคโนโลยีต้องใช้อะไรเยอะแยะใช่ไหมซึ่งอาชีพของคุณจรคืออะไรอาจารย์ตามมหาลัยจะเอาตังค์ที่ไหนไปสำรวจขั้วโลกใต้เขาก็เลยแบบอ่ะงั้นฉันเป็นอาจารย์ฉันต้องขอทุนขอทุนจากใครดีรัฐบาลสหรัฐอเมริกาแล้วกันรวยดีนะคะเขาก็เขียนโครงการไปขอทุนกับรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเลยชื่อโครงการประมาณว่าโครงการสำรวจทางเข้าโลกเบื้องล่างที่ขั้วโลกใต้แล้วก็ส่งไปที่รัฐบาลเลยนะคะซึ่งแน่นอนว่าคนสติดีที่ไหนในสภาจะผ่านโครงการนี้แบบเฮ้ยตรงนี้ใต้โลกเรามีโลกเบื้องล่างนะเราขอไปสำรวจที่ขั้วโลกใต้ขอเงินเยอะแยะเงินแบบเงินเยอะเมกะโปรเจกต์อะดังนั้นโครงการพี่แกก็คือล้มไม่เป็นท่าเลยนะคะถึงจะพยายามเสนอเข้าไปอีกครั้งที่สองครั้งที่สามก็ตามแต่เรื่องมันยังไม่จบค่ะเพราะมันมีคนหนุ่มอีกคนหนึ่งที่ไฟแรงกว่านะคะชื่อว่าคุณเรโนเขาเนี่ยไปฟังบรรยายของไอ้คุณจรคนแรกอะแล้วเขาก็รู้สึกว่านี่มัน inspiration อย่างแรงฉันอยากไปขั้วโลกใต้มากๆเลยอยากไปสำรวจนู่นนี่นั่นนะดังนั้นเขาก็เลยเอาใหม่นะคะพยายามจะผลักดันตัวเองเพื่อขอทุนไปสำรวจขั้วโลกใต้แล้วเขาอะต่างจากคนแรกเพราะว่าเขามี connection ค่ะเขาก็แบบใช้ connection ใช้อะไรต่างๆจนได้ไปพูดให้ประธานาธิบดีฟังเลยนะแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่เรโนต่างจากคุณจรก็คือคุณเรโนเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความสามารถด้านการโน้มน้าวจิตใจคน marketing เก่งนำเสนอดี present งานรถคือถ้า pitch งานก็คือผ่านผ่านผ่านน่ะดังนั้นด้วยความที่เขา pitch ออกมาไม่ใช่แนวแบบฉันจะไปสำรวจโลกเบื้องล่างเพื่อหาสิ่งมีชีวิตประหลาดแต่เขาเสนอออกมาประมาณว่าฉันเนี่ยจะไปสำรวจขั้วโลกใต้เพราะว่านี่เป็น opportunity ของสหรัฐอเมริกานู่นนี่นั่นคนก็เริ่มสนใจเริ่มแบบเอ๊ะหรือจะให้ทุนมันดีนะคุณเรโนเนี่ยเขาพลาดไปนิดเดียวค่ะคือ ดันไปเสนอช่วงใกล้เลือกตั้งไปหน่อยกว่าจะแบบโครงการจะผ่านจะอะไรปรากฏว่ามีการเลือกตั้งใหม่คนที่ได้ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีแทนไม่ได้สนใจแบบนั้นนะคะคนเดิมที่สนใจก็คือตกรอบปิ๋วไปแล้วเรียบร้อยจ้ะแต่ถามว่าคุณเรโนยอมไหมเขาไม่ยอมนะคะเขายังรู้สึกว่าไม่ฉันต้องได้ไปสำรวจขั้วโลกใต้ฉันเชื่อว่าใต้โลกมันมีอีกโลกนึงจริงๆดังนั้นเขาก็เสนอขอทุนไปใหม่แต่คราวนี้เปลี่ยนไปขอทุนเอกชนนะก็พยายามรวบรวมคนนู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายก็คือโดนโกงพังพินาศเละตุ้มเป๊ะจนเขารู้สึกว่าไม่ได้เอกชนมันไม่พอเรื่องนี้ยังไงก็ต้องรัฐบาลสหรัฐอเมริกาดังนั้นเขาก็กลับไปหารัฐบาลใหม่นะคะเขียนโครงการขึ้นมาใหม่แล้วพยายามเขียนให้ make sense มากๆประมาณว่าฉันไม่ได้จะไปสำรวจโลกเบื้องล่างนะฉันจะไปสำรวจทะเลแปซิฟิกใต้ไปดูว่าตรงนั้นมี opportunity อะไรให้กับประเทศคือเขียนแบบเป็นประโยชน์กับประเทศมากๆอ่ะสุดท้ายพอมัน make sense มากๆนะคะรัฐบาลก็เลยให้ทุนไปเลยค่ะกลายเป็นโครงการสำรวจโครงการใหญ่เลยนะที่ชื่อว่า The United States Exploring Expedition of eighteen thirty-eight to eighteen forty-two นะคะซึ่งมาถึงตรงนี้เราสามารถพูดได้เลยว่าด้วยความบ้าบอของคนที่เชื่อว่าโลกข้างในเนี่ยมันกลวงมันมีสิ่งมีชีวิตประหลาดอยู่มีก็อดซิลล่าอยู่ใต้โลกมีนู่นมีนี่มันทำให้สหรัฐอเมริกาควักเงินให้คนไปสำรวจขั้วโลกใต้เรียบร้อยแล้วค่ะทีนี้ประเด็นก็คือถึงจะไปได้นะคะแต่ว่าไปถึงมันก็ไม่ได้เน้นเรื่องการสำรวจใต้โลกอะไรขนาดนั้นหรอกเพราะว่าคนที่ไปกับคนที่เขียนโครงการอ่ะเป็นเหมือนแบบคนละคนกันอะไรอย่างเงี้ยคือเอาเป็นว่าจุดมุ่งหมายไม่ตรงกันดังนั้นสิ่งที่เขาได้เนี่ยก็คือเป็นคุณูปการต่อโลกมากเพราะว่าไปสำรวจมาได้ความรู้ทางภูมิศาสตร์ได้รู้จักทวีปแอนตาร์กติกาได้รู้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แค่แผ่นน้ำแข็งลอยอยู่นะคือรู้นั่นรู้นี่เต็มไปหมดซึ่งมันก็น่าจะทำให้เรารู้สึกว่าอะเรื่องที่วิวเล่าเล่ามาทฤษฎงทฤษฎีอะไรที่ไม่น่าเชื่อเนี่ยมันน่าจะจบไปแล้วใช่ไหมคะอย่างไรก็ตามค่ะทุกคนนอกจากมันจะไม่จบนะมันยังทำให้ทฤษฎีเนี้ยฟุ้งไปกว่าเดิมอีกค่ะเพราะว่าตอนไปสำรวจขั้วโลกใต้อะขั้วโลกใต้มันหนาวดังนั้นอะไรที่ตายที่ขั้วโลกใต้มันก็โดน freeze แบบอย่างรวดเร็วนะคะเขาก็ไปเจอซากพืชซากสัตว์ซากนู่นซากนี่เต็มไปหมดซึ่งไอ้ซากสัตว์ที่เขาไปเจออะมันคือพวกแบบช้างแมมมอธพวกสัตว์ยุคน้ำแข็งยุคนู้นยุคนี้ที่มันไม่มีแล้วในโลกใช่ปะทีเนี้ยด้วยความที่เขาไม่ได้มีความรู้ด้านธรณีวิทยาไม่ได้รู้อะไรขนาดนั้นเขาก็คิดว่าเฮ้ยซากมันยังดูสดใหม่อยู่แปลว่ามันจะต้องเพิ่งตายแน่ๆเลยแล้วไอ้พวกนี้มันผุดมาจากไหนในโลกเราไม่มีสัตว์พวกนี้นานแล้วนะหรือว่าไอ้พวกสัตว์พวกนี้มันลงไปแอบอยู่ใต้โลกแล้วมันก็ขึ้นมาทางประตูที่ขั้วโลกใต้ตามที่ฉันสันนิษฐานเอาไว้แถมยังมีคนไปต่อยอดต่ออีกว่านี่แหละใต้โลกมันจะต้องมีพวกเผ่าพันธุ์ไททันอยู่แน่ๆเลยดังนั้นทฤษฎีว่าโลกมันกลวงแล้วมันมีอะไรสักอย่างอยู่ใต้โลกเนี่ยมันก็ฟุ้งไปไกลค่ะฟุ้งไปไกลเลยไกลได้ถึงขนาดที่ตอนจบสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะที่ฮิตเลอร์เขาแบบตายไปเนี่ยบางคนบอกว่าฮิตเลอร์ไม่ได้ตายนะคะแต่ว่าฮิตเลอร์แกล้งตายจริงๆแล้วฮิตเลอร์แล้วก็พวกแบบคนสนิทเนี่ยแอบหนีลงไปในดินแดนใต้โลกเพื่อไปสำรวจหากอซิลล่าหาไททันหาอาวุธเพื่อกลับมายึดโลกอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าฮิตเลอร์จริงๆแล้วมีประวัติเรื่องการมูแบบแน่นมากนะคะซึ่งอันนี้ทำแยกได้อีกหนึ่งคลิปเลยขอแปะไว้ก่อนนะแต่ที่แน่ๆด้วยความรู้ทุกวันนี้เราก็รู้แล้วแหละว่าฮิตเลอร์คงไม่ได้ไปแอบอยู่แบบใต้โลกใต้โลกอะนะคือประวัติศาสตร์ที่เขียนเขียนกันมันก็คงจริงว่าฮิตเลอร์ก็คือเขาก็ไปแล้วตั้งแต่ตอนช่วงจบสงครามโลกครั้งที่สองนะคะซึ่งสมัยนั้นเนี่ยนะคะทฤษฎีนี้มันอาจจะดูน่าเชื่อถือมากนะแต่ว่าแล้วถามว่ามันเป็นไปได้จริงไหมทำไมนักวิทยาศาสตร์เขายันยันยันกันขนาดนี้ในยุคนั้นเนี่ยเขาต้องบอกว่าด้วยวิทยาศาสตร์ในยุคปัจจุบันเราโชัวร์แล้วค่ะว่าใต้โลกไม่ได้มีพื้นที่แบบนั้นให้มีตัวอะไรอยู่ไททงไททันก็อดซิลล่าไม่ได้อาศัยอยู่ใต้โลกนะคะอ้าวงั้นแปลว่านักวิทยาศาสตร์ระดับฮัลเล่หรือว่าระดับออยเลอร์เนี่ยผิดหรออันนี้ก็ต้องบอกว่าก็ไม่ได้ผิดแต่ว่าเขาอาจจะแค่จินตนาการไม่ออกคือสมัยนั้นนะเขาพยายามจะตอบคำถามว่าทำไมคำนวณออกมาแล้วโลกมันไม่ได้เป็นทรงทึบมันแบบนั้นแบบนี้ก็เลยจินตนาการไปว่าโลกกลวงใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วทุกวันนี้เราก็รู้แล้วว่าเออโลกอ่ะมันไม่ได้กลวงแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นก้อนแข็งซะทีเดียวเพราะว่ามันมีพวกชั้นแมกมาชั้นอะไรอยู่ใต้โลกตั้งหลายชั้นดังนั้นมันก็ไม่แปลกที่คนสมัยนั้นเวลาเขาคำนวณแล้วเขาไปคำนวณว่าเป็นทรงกลมตันเนี่ยมันจะแบบค่าผิดเพี้ยนนะคะดังนั้นด้วยวิทยาศาสตร์ปัจจุบันเนี่ยนอกจากเขาจะตอบได้แล้วว่าไอ้ที่มันผิดเพี้ยนทั้งหลายที่ขอไม่ลงรายละเอียดเนี่ยนะมันเกิดจากแมกมาเกิดจากของเหลวที่อยู่ใต้โลกแล้วเนี่ยเขายังพยายามพิสูจน์ด้วยอีกหลายวิธีเช่นเขาก็ไปวัดการสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวของอะไรแล้วลักษณะการสะท้อนมันออกมาแบบรู้เลยว่ามีแมกมาอยู่ข้างในมันไม่ได้กลวงแบบที่มันควรจะเป็นนะคะก็แปลว่าไอ้ตัวการคำนวณน่ะมันแม่นแต่สิ่งที่ไม่แม่นก็คือการแปลผลการจินตนาการต่อนั่นเองค่ะก็เลยเป็นอันจบเรื่องราวของทฤษฎีที่ว่าโลกกลวงที่ทำให้คนเนี่ยพยายามจะไปสำรวจไปตามหาตัวประหลาดไคจงไคจูอะไรที่อยู่ภายใต้โลกที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้นะคะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะและพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะเป็นไงทุกคนฟังทฤษฎีนี้ไปนะคะบอกเลยว่ามันจะต้องมีเรื่องนึงติดค้างในใจของหลายคนแน่ๆว่าวิวแต่งตัวเป็นอะไรชุดนี้คือชุดอะไรกันแน่ระหว่างชุดไดโนเสาร์ชุดจระเข้ชุดก็อดซิลล่าจริงๆมันน่าจะเป็นชุดไดโนเสาร์ป่ะทุกคนหรือน้องก็อดซิลล่าเออเอาเป็นว่ามันเป็นชุดอะไรสักอย่างนึงอะเวลาที่คลิปนี้เล่าถึงก็อดซิลล่าก็มองมันเป็นก็อดซิลล่าแล้วกันส่วนเวลาคลิปไหนเล่าเป็นไดโนเสาร์ก็มองเป็นไดโนเสาร์นะคะไม่อย่างนั้นชุดวิวมันจะเยอะเกินไปแล้วทุกคนช่วงนี้ย้ายออฟฟิศใช่ป่ะการแพ็คชุดและหาที่เก็บชุดในออฟฟิศใหม่นี่คือปวดหัวมากนะคะดังนั้นเอาเป็นว่าเราใช้จินตนาการนะคะจินตนาการสำคัญค่ะทุกคนวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ